KEERIN Channel ครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้พามาดู 130 5G นะครับ ของ นักคมนะครับ หรือเสี่ยคมเกศกุลนะครับ ลอกนานะครับ 88.5 แรงม้านะครับบุกี้ประมาณครึ่งคิวนะครับ หรือ 0.5 ลูกบาศก์เมตร 0.5 คิวบิกเมตรนะครับ ถ้าเป็นในหน่วยของ SI แขนนี่น่าจะประมาณ2เมตร97นะครับ แขน ของอาร์มนะครับ เครื่อง Isuzu 4 BG 1T นะครับ4สูบเทอร์โบ เจอกับ6ล้อ UD นะครับ แล้วก็ ไอ้หลงตัวตาเหลี่ยมนะครับ เปลี่ยนเป็นตาหวานนะฮะ เต็มที่จัดเต็มกล่องเลยนะฮะ ตัวนี้ไปแท็ก70นะครับ น้ำหนักประมาณ13 ตัน 2นะฮะ ตัวนี้ ความจุ อยู่ที่ประมาณ 4.3 ซีซีนะครับ 4,300 ซีซีนะครับ หรือ 4.3 ลิตรนะฮะสำหรับ เครื่องยนต์ ทำอะไรเอ่ย มีอะไรให้ต้องโกยออกนะครับ นี่ครับรถป้ายแดงมานะครับคันนี้ เปลี่ยนหัวมา2 รอบนะฮะ สำหรับ คนทุนหนานะครับ เกาหลังหน่อยนะครับคันนะครับไม่ใช่นะฮะดินติดกระบะนะครับ ตอนนี้ก็ได้ในช่วงจังหวะลอกนานะครับ ถ้าใครไม่ได้ขุดสระก็ลอกนานะครับตำแหน่งไหนสูงนะฮะก็เหมือนกันทั่วไป กับ2โหมดนะครับ มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ ผมเคยรีวิวไปให้ดูแล้วนะฮะตัวนี้ มีความคล่องตัวสูงนะฮะรถ แขนยาวนะครับน้ำหนักของบุ้งกี่เขาเรียกว่าความจุบุ้งกี่จะต้องลดหลั่นตามลงมาเพื่อไม่ให้เกิดการท้ายกระดกหรือว่าเกิดความ balance นะครับ ความ balance ของตัวรถนะฮะ ช่วงล่างก็คล้ายๆกับ200นะครับคือว่าแปลงจาก carrier เป็น roller นะฮะ ใช่ครับแปลงจาก carrier เป็น roller 2ตัวนะครับเพิ่มความแข็งแรงของกาด นะครับเสริมซองแหน่เสริมซองเขาเรียกว่าซองล้อนำให้แข็งแรงขึ้นนะครับเวลาที่โซ่ยืด เดินแล้วจะได้ไม่แกว่งมากนะครับ เวลาที่ยามที่มันสึกหรอเยอะๆนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่เครื่อง common rail นะครับเป็นเครื่องยนต์ธรรมดานะครับ direct ปั๊ม inline นะครับ4สูบ ย้ายง่ายนะครับ ใส่เทรลเลอร์10ล้อท้ายลาดนี่ไม่น้ำหนักไม่เกินนะฮะ แต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เทรลเลอร์นั้นน้ำหนักจะขนาดเท่าไหร่นะครับ นิยมกันมากนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่มีตัวเปลี่ยนเขาเรียกว่า ไม่มีตัว sub control นะครับหรือว่าตัว shuttle นั่นเองนะครับตัว sub control จะมีตัวกับตัวใหญ่แต่ตัวเล็กนี่ถ้าเป็นสเปคนอกมีนะฮะสเปคนอกหมายความว่าขายที่อื่นนะฮะไม่ได้ไปขายในตัวอินโดนีเซียอินโดนีเซียกับบ้านเรานี่จัดสเปค แทบจะมาเหมือนกันเลยนะคล้ายกันเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นสเปคของญี่ปุ่นจะอีกอย่างนะครับ เป็น roller นะฮะ ไม่ใช่เป็น carrier นะครับไม่ใช่ roller นะครับ ตัวนี้ก่อนหน้านี้เป็นตัว120นะครับ ZX 120-1นะครับ ตัวนั้นเป็นตัวรุ่นพี่นะครับนี่เป็นตัวรุ่นน้องนะฮะเกิดมาให้หลังไม่กี่ปีนะฮะ ยาวก็ช่วยในการตักยืดระยะได้ดีนะครับเวลาล้วงลึกนะฮะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องที่ เวลาสวิงเข้ามาใกล้ track หรือว่าตักใกล้ track ก็ จะโดนนะฮะ ถ้าไม่ระวังนะครับลอกหน้าดินสวยๆนะครับ เต็มที่ เป็นดินออกแนวทรายหน่อยนะฮะตักง่ายนะครับ เหมาะกับรถขนาดนี้นะฮะ เพราะว่า ดินค่อนข้างจะหนาอยู่นะฮะ ไปแล้วนะครับ กับไอ้หลง10 speed นะครับ หลงตาเหลี่ยมนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ มีความคล่องตัวสูงนะครับรถ แต่ตัวนี้ยังไม่มีตัวดูดน้ำมันนะฮะ นิยมใช้มากในพื้นที่แถวบ้านผมนะฮะ ก็ทิ้งช่วงระยะห่างรถนะครับก็ยังไงก็คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับช่อง KEERIN Channel นะครับ มีความคล่องตัวสูงนะครับกับ เขาเรียกว่าเครื่องจักรขนาดนี้นี่รุ่นใหม่ๆนี่ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของความไวนะครับความคล่องตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะคล่องตัวสูงนะครับ กับ2โหมด power mode แล้วก็ eco mode นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้power mode นะครับรอบเครื่องก็แค่ประมาณ 1,600 รอบนะครับโดยเฉลี่ยถือว่าประหยัดนะครับ น้ำมัน 2,000 นี่ผมว่ายังเหลือนะฮะ แต่เหมาะกับงานแบบนี้นะครับตักใส่6ล้อบ้าง10ล้อก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิด เอื้อมเยอะๆขุดเยอะๆไปในระยะไกลๆนี่ก็จะท้ายกระดกหน่อยนะครับเพราะว่า แขนยาวนะครับน้ำหนักตัวไม่ได้นะครับ ก็บางคนก็ สวิงนี่เมื่อก่อนนี่มีปัญหากันอย่างมากนะครับเมื่อก่อนโคมัสุจะเป็นสวิงหน้าหลังนะครับ แล้วก็แค่จะเป็นสวิงซ้ายขวาตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นระบบสากลหมดก็คือสวิงซ้ายขวานะครับ คนขับจะเข้าใจกันดีนะครับคนเล่นรถจะเข้าใจกันดีนะครับเป็นยังไงนะครับสวิงซ้ายขวาสวิงหน้าหลังนะครับ control โคมัสุ control Cat อย่างนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วคือ เขาเรียกว่าไงฮะเขาเรียกว่าเป็น pattern เดียวกันนะครับหรือเป็นต้นรุ่นแบบเดียวกันนะครับตัวนี้จะเป็นสวิง ซ้ายขวาหมดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นทุกยี่ห้อนะฮะเว้นแต่เราจะมาสับ control เองที่อาจจะมีตัว shuttle ที่ผมบอกนะครับตัวสับ control หรือเราจะสับโดยใช้สายนะครับถ้าสายถึงนี่สับที่ตัว control ได้เลยนะฮะ control หมายความว่าที่ตัว control valve นะครับ ไม่ใช่ที่ control ที่มือนะเพราะว่าตำแหน่งมัน fix มาพอดีนะครับหรือเราจะสับใต้เก๋งก็ได้นะครับ แล้วแต่ตำแหน่งนะครับที่เราจะสับได้นะครับ เพราะว่าในตัว control valve นี่ เขาเรียกว่าไงฮะ เราจะสามารถที่จะ แปลงสับ control ได้ในตำแหน่งที่เราสะดวกนะฮะ สำหรับ control ด้านซ้ายมือระหว่างสวิง กับ arm เข้า arm ออกนะครับ เดี๋ยวยังไงจะพาเข้าไปดูนะครับ ถ้ามีโอกาสตอนนี้รถทำงานนะฮะ ก็ขอบคุณ FC ทุกครั้งอีกครั้งนะครับ ที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับผม มีแล้วคอมเมนต์กันได้นะครับ ผิดถูกยังไงก็ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ผมก็รู้เท่าที่ผมรู้นะฮะอาจจะถูกอาจจะผิดบ้างก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ ไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับ ความรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ใครอาจจะเจอปัญหาประสบการณ์อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ คนเจอเท่านั้นถึงจะรู้ประสบการณ์นะครับ ถึงจะรู้นะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ